โอ้ อ่านหนังสือนะเนี่ย โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ไหน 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 เออ ขอบคุณลุงหมอที่เอาอ่านหนังสือมาให้หนูอ่านนะคะ มา มา พี่เพชรมา พี่เพชรมาใกล้ๆ ยายจะอ่านให้ฟังนะลูกมา นี่ โอ้ย มา ใครเนี่ย นี่ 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 ป้าลำไยโทรมา ป้าลำไยโทรมา ฮะ ฮัลโหล ป้าลำไยเหรอคะ คุณพ่อให้หากลับมาบวชชี คุณพ่อว่าหนูชอบ หนูชอบทาน ค่ะ มา มา เออ โทรศัพท์ป๋า ป๋าโทรมา อ๋อ นี่หม่ำหม่ำ นี่หม่ำหม่ำกล้วยบวชชี นี่ บวชชีอร่อยจริงๆ ป้าของเพชรพลอย ไม่ลืมเรื่องนี้ เออ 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 อ๋อ โน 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 พี่ มึงเจ้าเบิ่งเอา ผู้ใดเป็นคนแกะ เออ กัด กัด โอ้ เป่าให้ โอ้ย อย่ากัดนะ อย่า เออ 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 ยายเป่าให้ลูก ฟ่วง ไหน ไหน ไหนดูซิ โอเค ฟ่วง หายแล้วค่ะ โอ้ หายแล้ว โอ้ หาย หายทั้งสองคนเลย อ่ะ แล้วยายอ่านให้ฟัง อ๋อ เออ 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 กินแมลงจิ้งจก จิ้งจก จิ้งจก นี่อะไรนี่ นี่ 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 ป๊าป๊า ป๊าป๊าอุ้มใครเนี่ย โอ้ อ๋อ อ๋อ ให้เป่าให้หน่อย อ๋อ อ่ะ พ่วง อ๋อ ให้ป๊าป๊าเป่าให้ เออ ให้ป๊าป๊าเป่าให้ลูก อ่ะ พ่วง หาย เอา อ่ะ หาย อ่ะ พ่วง หาย อ่ะ พ่วง หายค่ะ เดี๋ยวยายอ่านให้ต่อนะ ป๊าป๊ามาแล้ว เออ เป่า เป่าให้หน่อย เป่าให้หน่อยป๊าป๊า โอ้ เป่าให้สองคน อ่ะ หนูเอาเล่มนั้นมา หนูเอาเล่มนั้นมาเร็วเร็ว ยายจะพาอ่านเร็ว โอ้ ไหน ไหน ไหนลูก ไหน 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 เอา เอา โทรศัพท์ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาหน้าไหน อุ้ย ป๊าป๊าทำอะไรเนี่ย ป๊าป๊าทำอะไรเนี่ย ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าตัดเหล็ก อุ้ย อุ้ย <laughs> เส้นผม เส้นผมน้อยมาได้อีก ก็เห็นมึงแน่ ว้าย <laughs> น้องพลอยแม่ เส้นผมน้อยหน่อยมึงแน่ เฮ้ย มีกี่เส้นล่ะลูก โอ้ย มีสองเส้นเหรอลูก โอ้ย ป๊าป๊า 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 ได้ ส่งดาวให้หนูด้วยนะคะ โอ้ย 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 ไหน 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 เออ โอ้ย โอ้ย มีกระเป๋าด้วยนี่ นี่กระเป๋า เออ นั่น ฮะ ตายไหม อะลูก ฮะ ได้ไหม ดูสิ เอาใส่ไอ้นี่สิ เอาใส่แป้งสิ ว้าว <laughs> นี่ ไหนพี่พลอยใส่ พี่เพชรใส่ พี่เพชรคล้องคอสิ ฮึบ เอาเลย เลย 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 เอามาใส่โทรศัพท์ มาใส่โทรศัพท์นะ ใส่โทรศัพท์นะคะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์ โอ้ย นี่ดูนี่ ดูนี่ใครเอ่ย <laughs> หน้าจอแม่แอนทำให้ ทำให้เป็นค่ะ มาใส่โทรศัพท์นี่ เสร็จแล้วนี่ พี่พลอยนี่อ่ะ เอาพี่เพชรใส่นี่อ่ะ เอาใส่โทรศัพท์ อึ๊บ เอ้ย เอา อ๋อ อันนี้มันหนักลูก อันนี้มันหนัก จะเอานี้ใช่ไหม ฮึบ อ๋อ เอา โอ้ย เอาโทรศัพท์ดีกว่า อึ๊บ แม่ <laughs> แป้งเต็มโทรศัพท์ไปอยู่ แม่ เฮ้อ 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 ใครทำ นั่น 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 เออ นั่น แนว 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 จิ้งจก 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 คางคกขึ้นวอ จิ้งจก จิ้งจก จก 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 กะจะจก จก จก จิ้งจก คางคก ตุ๊กแก <laughs> คาง ยายว่าคางคกขึ้นวอปะนะ คางคกตุ๊กแก นะ โอ้ย อะไรลูก อะไร อะไร อ๋อ หนูจะเอาใหม่ใช่ไหมลูก เดี๋ยวยายทำให้นะคะ โอ้ย หนูจะเอาอะไรนะ หนูจะเอาอะไรนะ ฮะ หนูจะเอาอะไรนะ นี่ไง มาแล้ว ฮะ แฮะ เฮ้ย ทำไม เฮ้ย เอาหน่อย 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 มาแล้ว พี่พลอยงอแงนะ เพราะพี่พลอยน้ำมูกออกนะคะ ยายบอกแล้วว่าอย่าไปตากฝน ไปตากฝน เอาไหม เอาไหมลูก มื้อเช้านี่จังไหนจังว่า ปวดขี้พะนะ จิจิ ว่าจั่งซี้ล่ะ เขาขี้อีหลีมื้อเช้านี่ นี่ บอกเขาเป็นแล้วบัดนี้ จ๋า เอาอะไรลูก อะไรคะ เอาอะไรเอ่ย เฮ้ย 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 ว้า เฮ้ย เฮ้ย เออ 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 เอาก็พี่พลอย พี่เพชรเต้นอยู่น่ะ น่ะ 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 น้องเพชรเต้นอยู่น่ะ อ้าย น้องพลอย มามาอะไร มามาอะไร ไป เออ ไป เอาเลย มา อ๋อ ลิงเหรอ ไหน เอาตัวไหน เอาตัวนี้บอก ไหน ไหนลูกไหน เอาตดปูดนี่บอก ตดปูดนี่บอก ตดปูดเนาะ น่ะ เอาตดปูดนะ โอ้ย ตาล้างรถ ตาใส่หมวกอีหล่าพุ่น <laughs> ตาใส่หมวกอีหล่าล้างรถ โอ้ เอา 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 ยาย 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 บอกให้ยายบีตำมัน ตำแก้วแน่ ตำแก้วพริกส้มแน่ยาย ตำแก้วพริกส้มแม่ ตำแก้วอันกินกับต้มไก่แม่ ตำใส่มะนาวอ่ะ ใส่ชีหอมใส่อะไรนะ ตำพริกส้ม เออ บอกยาย บอกยายแล้วก็มา เออ เออ เออ